นี่มันรถป้ายแดงหรือรถอะไรทำไมมันมาอยู่ที่เต็นท์มือสองแบบนี้นะครับ เพื่อนๆงงกันไหมอ่าคำตอบคือคันนี้นะครับยังเป็นป้ายแดงจริงๆนะครับรถเนี่ยมีเลขไมล์แค่ สองพันสามร้อย กิโลนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกมาไม่นานนะครับไฟหน้าดีไซน์ใหม่ทรง Leader แบบนี้นะครับกันชนหน้ามีการตัดสีดำเงาแบบนี้นะครับกล้องหน้ามีมาให้เรียบร้อยแบบนี้เห็นไหมอ่าล้อแม็กก็ให้เป็นแบบตัวขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับสไตล์ตัว Legender เลยนะสีแดงเนี่ยเป็นแดงพิเศษนะครับเป็นแดงแก้วนะครับเป็นแดงมุกเมทัลลิกนะไฟท้ายเห็นไหมสวยไหมครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็เป็นตัวเส้นสายเนี่ยที่สวยงามมากๆนะครับกันชนท้ายนะครับก็โอ้โหตัดตัวสีดำเงามาให้ด้วยนะครับสวยมากนี่เป็นไงครับใหม่ๆกิ๊บๆนะครับเบาะพลาสติกยังไม่ได้เอาออกเพื่อนๆ สองพัน กว่าโลเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับลายมงลายไม้มาครบถ้วนเลยนะครับป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทแต่ผมขายให้เพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเพื่อนๆประกันศูนย์ยังเหลืออีกสามปีเต็มนะครับคันนี้